สำหรับในกรณีที่รถน้ำท่วมมีทุนประกันนะครับ แต่ว่าเงินประกันนะครับไม่พอสำหรับที่จะจ่ายหนี้ไฟแนนซ์นะครับ เคสนี้เป็นเคสที่ต้องแก้ปัญหาโดยด่วนนะครับ เนื่องจากรถก็ต้องคืนเนาะแล้วก็ส่วนต่างที่ยังค้างอยู่กับไฟแนนซ์เนี่ยเราก็ต้องชำระนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าวิธีการแก้ไขนะครับมีอย่างไรบ้างเนาะโดยปกติแล้วนะครับรถยนต์แต่ละคันเนาะก็จะมีวงเงินประกันนะครับไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารถนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรถมูลค่า หนึ่งล้านบาทนะครับทุนประกันสูงสุดที่สามารถทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทนะครับในกรณีที่รถจมน้ำทั้งคันนะครับนั่นหมายความว่าประกันนะครับจะต้องจ่ายเต็มวงเงินประกันที่ แปดแสน บาท สมมุติว่านะครับเรายังติดไฟแนนซ์อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาท นั่นหมายความว่าแม้ว่าประกันจะคืนทุนที่ แปดแสน บาทนะครับเราก็ยังมีหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทที่จะต้องคืนไฟแนนซ์นะครับในกรณีนี้นะครับบริษัทประกันเนาะก็จะจ่ายตีเช็คมา แปดแสน บาทนะครับให้สำหรับเจ้าของรถก็คือบริษัทไฟแนนซ์นะครับหลังจากนั้นก็จะมีส่วนต่างอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับที่ไฟแนนซ์จะต้องตามทวงถามมาที่เราเนาะในการที่จะจ่ายส่วนต่างนี้เพื่อจะปิดบัญชีรถคันนี้นะครับอย่างที่บอกเลยว่ารถก็ไม่ได้ขับนะครับหนี้ก็ยังเป็นหนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีทำอย่างไรให้เจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับสำหรับคนที่มีประกันเนาะแต่ว่าวงเงินประกันเนี่ยไม่เพียงพอสำหรับหนี้ที่ยังค้างกับไฟแนนซ์อยู่นะครับวิธีการอย่างแรกเลยนะครับต้องไปเช็คยอดปิดบัญชีก่อนนะครับสำหรับอย่างที่แจ้งไปครั้งก่อนเนาะว่าทุนประกันนะครับอยู่ที่ แปดแสน บาทเนาะแต่ว่ามียอดหนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนั่นหมายความว่าส่วนต่างของเราจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยเป็นยอดค้างที่ยังไม่ปิดบัญชีนะครับเราสามารถที่จะเช็คยอดค้างปิดบัญชีได้นะครับก็คือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นครับของวงเงินก้อนนี้เนาะในกรณีนี้ครับดอกเบี้ยอาจจะถูกลดลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ระยะสัญญาที่เกิดขึ้นนะเมื่อเพื่อนๆนะครับโทรสอบถามหรือเช็คในแอปสำหรับยอดปิดบัญชีณวันนั้นๆนะครับก็สามารถที่จะเห็นส่วนต่างแล้วว่ายกตัวอย่างเช่นเราได้รับเช็คจากบริษัทประกันนะครับ แปดแสน บาทเนาะยอดหนี้ที่เห็นในแอปนะครับจริงๆอาจจะไม่ใช่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทอาจจะเหลือ เก้าแสน บาทนะครับนั่นหมายความว่าเรายังมียอดคงค้างแค่ หนึ่งแสน บาท เห็นไหมครับว่ายอดหนี้จากแสนห้าลดเหลือแค่แสนเดียวนะครับแบบนี้ก็ทำให้เราเบาแรงได้ในการที่จะผ่อนชำระหนี้ที่เกิดขึ้นนะครับต่อมานะครับในกรณีที่เราคิดว่ายอดหนี้ที่คงค้างเราไม่สามารถที่จะผ่อนชำระหรือว่าชำระได้นะครับเราอาจจะต้องทำการเจรจากับทางบริษัทไฟแนนซ์นะครับว่ายอดหนี้ตรงนี้เราสามารถที่จะลดยอดหนี้หรือว่ามีการผ่อนผันหรือแบ่งชำระแบบใดได้บ้างนะครับเพื่อทำให้ยอดหนี้ของเราเนี่ยน้อยลงเนาะหรือโชคดีนะครับไฟแนนซ์อาจจะปิดยอดหนี้ตรงนี้ให้เลยก็ได้เนาะอยู่ที่การเจรจานะครับ